คู่กันนี้จะตอกย้ำกระแสไหมคะ
ครับตอกย้ำกระแสคือกระแสของเราก็มีมาอยู่นานแล้วครับ แต่ว่าครั้งนี้ก็เหมือนนานแล้วที่เราไม่ค่อยได้ออกงานคู่ด้วยกัน
ใช่ครับ
แล้วพอเรามาออกคู่กันก็ดีใจครับที่แฟนคลับ ก็ยังอยู่กับเราใช่ยังไม่ลืมกันครับ
ไม่ลืมกันใช่ฮะ
ก็ดีใจมาก
ครับผม
ค่ะน้องเงินล่ะคะ
ครับก็จะมีก็อ่าผมคิดว่าคาดว่าในอนาคตก็จะมีกระแสที่เราจะได้ออกงานคู่กัน
ๆมากขึ้นใช่
บ่อยครั้งมากขึ้นครับผม
มีคนเขาตอกย้ำแบบออกงานคู่กันแล้วตอกย้ำความเป็นเกย์หนักขึ้นกว่าเดิมไหมอะไรอย่างงี้ไหมอะไรเงี้ย
เออจริง
ว่ารักกันจริง
คงไม่แล้วครับ เพราะว่าซีรีส์ของเราก็จบไปแล้วเนาะ
ๆใช่ครับ
คือเราออกงานคู่แบบแบบเพื่อนมากกว่าครับ
ใช่ครับผม
แต่ว่าคือก็จะมีแฟนคลับที่คอยสนับสนุนเราสองคนอยู่ครับ
ยังคิดอ่าใช่ครับ
ก็ก็รู้สึกดีใจ
ก็เรียกได้ว่าตอนนี้คือขายความน่ารักของเราสองคนมากกว่าฮะที่แบบเรามาจิ้นกันอะไรอย่างงี้
ซีรีส์จบแต่แบบว่าแฟนคลับกับคนอื่นไม่จบหรือเปล่า
<laughs>
ก็ก็ก็ดี <laughs> ก็ดีครับที่เออแฟนคลับก็เหมือนถึงซีรีส์จะจบแล้ว แต่ก็ยังยังตามผลงานต่อๆไปของพวกเราอยู่ครับ
ค่ะแสดงว่าแฟนคลับนี่สนับสนุนผลงานของเราทั้งคู่เลยไหมคะ
ใช่
ใช่ครับผม
ใช่ใช่ครับ
ค่ะของเงินล่ะคะ
ครับก็ยังคอย support พวกเราสองคนอยู่ฮะยังไม่ยังไม่หายไปไหนครับพี่เรียกได้ว่าแบบเรื่อยๆเลยครับ
ใช่
แสดงว่าถึงมีงานอีเวนต์หรือไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเขาทั้งสองพวกเขาก็จะติดตามเราอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
ครับ
ใช่ครับอ่าไม่ว่าผมคิดว่าไม่ว่างานจะน้อยหรือว่างานจะมากก็คือเขารักในตัวตัวเราครับที่เราเป็นเราครับผม
อย่างนี้จะมีอะไรที่ตอกย้ำอีกไหมว่าแบบซีรีส์หรือว่าอย่างอื่นที่เราต้องทำงานร่วมกันอีกไหมคะสำหรับปีหน้าอะไรเงี้ย
ก็ มีครับต้นปีหน้าก็จะมีงานแฟนมีตเงินออกัสคู่กันครับ เหมือนแฟนคลับ ช่วยกันรวมตัวกันจัดจัดงานนี้ขึ้นมา เพื่อเพื่อให้เราได้อยู่ร่วมกันใช่ครับ
แล้วเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างสำหรับ
อ่าจริงๆตอนนี้ก็ยังไม่มีการเตรียมตัวครับก็คือเดี๋ยวรอให้มันใกล้ๆก่อนฮะแล้วก็จะเตรียมน่าจะมีการซ้อมเนาะ
ใช่ตอนนี้ก็เหมือนในช่วงวางแผนอยู่ครับว่าเออเราเราจะทำอะไรอะไรเงี้ยครับ
ของเนี่ย
แล้วก็พอต้นปีหน้าก็น่าจะเริ่มซ้อมกันแล้วครับ
ครับผม
แสดงว่าไม่ซีเรียสถ้าแฟนๆเขาจะจับคู่เราหรือจะจิ้นหรือจะคิดกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็ก็คงไม่ซีเรียสเริ่มไม่ซีเรียสเพราะว่าแฟนคลับก็รู้อยู่แล้วว่าเราเราเป็นเพื่อนกันเฉยๆจริง
ใช่ฮะ
ๆ ครับ
ครับผมก็จริงๆแล้วเราก็เป็นเพื่อนสนิทกันฮะก็
ครับ
รักกันแบบเพื่อนฮะ <laughs> ไม่
<laughs>
จริงๆครับแต่ว่าคนอื่นก็อาจจะมีคิดเลยเถิดไปนิดนึงก็ไม่เป็นไรฮะก็ได้ครับ
ลุ้นไม่ขึ้น
ครับ
ครับผม
ลุ้น
แน่นอนลุ้นไม่ขึ้น
ลุ้นเหนื่อย
<laughs>
ครับผม
อย่างนี้เราจะมีแบบกลุ่มแฟนคลับสาววายเพิ่มไหมครับเนี่ยคาดว่า
เออ
คาดว่ามีไหม
สาวแฟนคลับสาววายเหรอครับ
วายวายใช่จิ้นวาย
ก็อาจจะมีเพิ่มขึ้นฮะถ้า
เราได้ออกงานคู่ด้วยกันบ่อยอะไรอย่างนี้ก็
ใช่ถ้าเราออกงาน
ก็อาจจะมีมามากขึ้นเรื่อยๆครับใช่
เรื่อยๆฮะใช่ครับ
กลัวไหมถ้าแบบเราออกออกงานคนเดียวไม่ออกคู่จิ้นอะไรเงี้ยกระแสเราอาจจะ drop อะไรอย่างเงี้ยค่ะมีบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยในความคิดของเรา
จริงๆก็เคยคิดนะฮะใช่ไหมเคย
เออ
เคยคิดไหมคะ
คิดเนาะ
ก็ก็คือมีคืองานออกเดี่ยวบ้างครับแต่ว่าน้อยส่วนใหญ่จะไปเป็นคู่มากกว่าอุ่นใจกว่า
อุ่นใจฮะเพราะว่าแบบเวลาเราเราไปเป็นคู่เราก็จะไม่กลัวผิดเลยฮะเวลาทำผิดก็ทำผิดด้วยกันเลยฮะ
โอ้
ก็ไม่ได้คิดมากครับพี่
ครับผม
แสดงว่าไม่กลัวว่าออกเดี่ยวแล้วจริงๆอาจจะแป๊กอะไรเงี้ยอาจจะ drop อะไรเงี้ยใช่ไหม
อืมอันนี้อันนี้ไม่ได้คิดครับเพราะว่าเพราะว่าเราคือมีงานไหนติดติดต่อมาเราก็จะ ส่วนใหญ่จะเป็นงานคู่มากกว่าครับเราก็จะเลือกงานที่เราสะดวกด้วยอะไรเงี้ยครับ
ถามไถ่กัน ใช่ฮะ
ครับผม
ถ้าแยกเดี่ยวสมมติมีงานเงี้ยจะเหงากันไหมคะ
อะไรนะ
ถ้าเกิดว่าแยกงานเดี่ยวจะเหงาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คงมีเหงาบ้างครับแต่ว่าก็ก็ได้นะก็ได้นะเพราะว่าก็เคยเคยออกงานเดี่ยวบ้างร้องเพลงบ้างอะไรเงี้ยครับ มีบ้าง
เงินล่ะคะเห็นบอกว่าเพิ่งสอบเสร็จ
สอบเสร็จ
อ๋อครับก็เพิ่งสอบเสร็จครับก็ผ่านช่วงสอบแล้วตอนนี้ก็ปิดเทอมอยู่ก็ตอนนี้ก็ อ่าตะลุยงานฮะแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงปีใหม่ก็ตะลุยเที่ยวมากกว่าฮะก็ <laughs> ก็อยากจะให้ทุกคนเอ่อมีความสุขมากๆในปีใหม่ปีนี้แล้วกันฮะ
ปีใหม่นี้ไปไปพักผ่อนที่ไหนยังไงกันบ้างไหมคะ
เออก็ยังคงเออไปต่างจังหวัดครับแต่ว่ายังไม่แน่ใจว่าไปจังหวัดไหนครับ
แต่ว่ามีไปพักผ่อนเนาะ
ก็มีไปพักผ่อนก่อนก่อนเขาดาวน์ครับแล้วก็ เออไปต่างจังหวัดเสร็จแล้วก็กลับมาเขาดาวน์กับครอบครัวที่บ้านครับ
ค่ะเงินล่ะคะ
ครับก็อ่า
จังหวัดไหนนะ
ครับ ครับก็อาจจะมีไปต่างประเทศฮะแต่ว่าก็ยังไม่แน่ใจครับว่าไปประเทศไหนฮะ